สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Pie Play Chanal นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว นี่ค่ะ เป็นขนมญี่ปุ่นทำเองนะ ซึ่งอันนี้พายได้มาในราคา เก้าสิบห้า บาทนะคะ ซื้อมาที่ Big C นะคะ นี่ ก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้เลยนะคะ หลังก็จะเป็นวิธีทำแบบนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้จะมาทำกัน ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า หรือว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาดูกันเลย อย่างแรกเราก็ตัดเลยนะคะ นี่ชุบชุบชุบอ่ะออกมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อุ้ย ก็คือได้ทำการศึกษาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะทำรอดหรือเปล่า ก็จะเป็นผงอันแรกมาให้นะคะ จะเป็นผงสีม่วงนะคะ น่าจะเป็นตัวเยลลี่องุ่น อันนี้จะเป็นผงสีส้มนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร แล้วก็จะเป็นผงสีฟ้านะคะ มีให้เท่านี้เลย แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวชามเอา เป็นรูปเหมือนใบ clover นะคะ หรือเปล่า ใบอะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นช่องวงกลมนะคะ แล้วก็มีหลอดให้ น่าจะสำหรับอันเนี้ย แล้วก็มีส้อมให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อย่างแรกนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นเส้นตรงนี้ไหม เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้ดูตามสูตรเป๊ะๆเลย โอเค พอดีเป๊ะเลย แอบหกนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะทุกคน เราก็จะใส่เป็นซองสีฟ้าอันนี้ลงไปเลย นี่ อู้ กลายเป็นน้ำสีเขียวเลย แล้วเราก็จะใช้ส้อมที่เขามาให้นะคะ คนเลย อุ้ยหอมองุ่นไหม หอมมากนะคะ แล้วเราก็คนจนกว่าผงมันจะละลายนะคะ ใช่ไหม ต่อไปผงนี้นะคะ เราก็ต้องใส่น้ำนะคะ หนึ่งถ้วยเล็กอันนี้ใส่ลงไปเลย ปื้อไหว หนึ่งถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็ใส่ผง แล้วเราก็จะใส่เป็นผงสีส้มซองนี้นะคะ ลงไป นี่นะคะ แล้วเราก็เทลงไปเลย ปรึ๊ด อู้ เหมือนไข่ อุ้ย ทุกคน มันเหมือนแบบหิมะเทียมอ่ะ มันฟูๆนะคะ นี่ดูสิ มันฟูๆอ่ะ โอ้โห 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 เหมือนหิมะ กลิ่น กลิ่นอะไรอะ กลิ่นเหมือนองุ่นนะทุกคน นี่ดูสิ น่ารักมากเลยแบบ เหมือนไข่ขาวอะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำขั้นตอนสำคัญและก็คือเราจะทำตัวเยลลี่นะคะ แล้วก็จะเอาหลอดนะคะ จุ้มลงไปอย่างนี้ อ่า เอา <laughs> เราจะตัดเป็นซองสีม่วงอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะก็จะโรยลงไป มันสามารถทำได้หลายรอบมากเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ นี่ โอ้ เหมือนมายากลเลยอ่ะทุกคน นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะลองจุ่มน้ำดู นี่วิสวยอ่ะ วิธีกินเขาก็บอกว่าให้ จุ่มลงไปในอันนี้ไอ้อ้าวไอ้อ้าว
Dina dina rika suku.
ไอ้อ้าว
<laughs>
น้องไม่ค่อยแข็งแรง เขาบอกว่าให้เอา ฟองนะคะ มาชุบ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 ยายา ฟองชุบนะคะ แล้วก็กิน รสชาติเขาก็เหมือนเยลลี่องุ่นทั่วไปเลยนะคะทุกคนดี ถ้าใครอยากให้เรานะคะทำคลิปอะไรรีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย